สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะฝ้ายมีบอนนะคะ วันนี้จะมีบอนตั้งแต่หลักสิบกันไปเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะฝ้ายจะโละตู้เนาะเพราะว่าเบบีเนี่ย ออกมาเยอะมากๆเลยนะคะ เราไม่มีที่เก็บนะท่านผู้ชม นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยว เอ่อช่วงนี้นะคะ อากาศเย็นนะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ตอนนี้เสียงเปลี่ยนเลยนะคะ <laughs> เสียงฝ้ายเปลี่ยนเลยนะท่านผู้ชม วันนี้ไม่แน่ใจว่าเสียงออกไปแล้วจะเบา เหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ อาจจะเป็นที่ปัญหาทางอุปกรณ์ของฝ้ายนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยว วันนี้ไปดูบอนหลักสิบกันก่อนนะคะท่านผู้ชม อันนี้เขาเรียกว่าปรมัตนะคะ เป็นบอนสีขาว ก็คือยิ่งโตเนี่ยนะคะ ใบเขาจะสีขาวแบบนี้เลยนะคะ ยิ่งเลี้ยงไปเรื่อยๆเนี่ยจะใบใหญ่นะท่านผู้ชม นี่นะคะ จะใบใหญ่ วันนี้นะคะ เอาไปพิเศษเลยนะท่านผู้ชมเอาไปห้าสิบบาทนะคะ เอาไปห้าสิบบาทสำหรับค่าจัดส่งนะคะ เหมือนเดิมเลยเจ็ดสิบบาทเหมาๆนะคะ ส่งให้แบบตะกร้าไปรษณีย์มีปลายทางทั่วประเทศนะคะ ใครที่สนใจนะคะ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ เก้า หก หก หนึ่ง เจ็ด นะคะ หรือว่า จะแอดไลน์ก็ได้นะคะ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด นะคะ ส่วนอันนี้นะคะคือหนุมานอมพระพาแผงนะคะ อันนี้มีแค่สองต้นนะคะท่านผู้ชม เพราะว่า เหมือนอันนี้ขายดีนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าเขาจะกัดออกเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ เอาไปต้นละห้าสิบนะคะ ต้นละห้าสิบเนาะ เดี๋ยวฝ้ายจะไล่หลักห้าสิบให้ก่อน วันนี้มีจนไปถึงสี่สิบนะคะ เพราะว่ามีตู้นู้นนะคะ ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้นะคะ พระพันวษาท่านผู้ชม พระพันวษาต้นละห้าสิบนะคะ นี่ค่ะ ไซส์นี้นะคะ ต้นละห้าสิบ นางไหม นางไหมก็ต้นละห้าสิบนะท่านผู้ชม นี่นะคะ ฟอร์มนี้นะ ไปเดี๋ยวฝ้ายพาไปดูอ๋อนู่นฝั่งนู้นก็ยังมีอยู่นะคะ อันนี้คือหยกจักรพรรดินะคะ เอาไปห้าสิบเหมือนกัน มีสองต้นนะคะหยกจักรพรรดิมานางพิมพ์เหลือหนึ่งต้นสุดท้ายนะคะ ต้นละห้าสิบนะ ต้นละห้าสิบบาท โอ้อันนี้เป็นสุขีพจัดทับนะคะ มีแค่สองต้นนะท่านผู้ชม อยู่ที่ต้นละเก้าสิบบาทนะคะ สวยๆเลยนะ ต้นละเก้าสิบบาทนะคะ อ่าเดี๋ยวฝ้ายพาไปดูตู้หนูนดีกว่าเนาะ อ๋อฝั่งนึงอีกฝั่งนึงขออภัยค่ะท่านผู้ชม เอาเป็นหลักสิบไปก่อนนะคะส่วนหลักร้อยฝ้ายจะมาเก็บให้อีกรอบหนึ่งนะ นี่นะคะอันนี้คือ แววมายุรานะคะแววมายุราท่านผู้ชม วันนี้เอาไปเจ็ดสิบบาทนะคะเหลือสองต้นสุดท้ายนะคะเจ็ดสิบบาท ส่วนนางวิชุดานะคะนางวิชุดาท่านผู้ชมเอาไปต้นละแปดสิบนะคะต้นละแปดสิบเนี่ยค่ะโตมาเขาจะกัดเป็นลายแบบนี้นะคะสวยมากๆนะคะ ต้นละแปดสิบบาทนะ แล้วก็ผีเสื้อสมุทรท่านผู้ชมวันนี้ผีเสื้อสมุทรเอาไปพิเศษเลยท่านผู้ชมมีเยอะนะเอาไปต้นละสามสิบบาทนะคะ สามสิบบาทมีหลายกระถางนะคะผีเสื้อสมุทรเอาไปสามสิบบาทนะคะท่านผู้ชม วันนี้จะได้ยินเสียงหรือเปล่าฝ้ายเอา พูดใกล้ลำโพงเลย <laughs> ส่วนสองถาดเนี้ยท่านผู้ชมแล้วก็ที่ฝ้ายกำลังจะพาไปดูต่อไปนะคะมันจะเป็นบอนที่ กึ่งกึ่งในตู้นอกตู้นะคะที่ฝ้ายพูดอย่างนี้เพราะว่าอะไร มันไม่ได้เป็นตู้ที่ปิดแบบ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเพราะว่ามันยังมีแบบลมเข้าไปได้อยู่นะคะมันก็จะเลย คล้ายๆนอกตู้นะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะมันก็จะไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะคะ แต่บางต้นเนี่ยรากล้นกระถางแล้วนะบางต้นนะท่านผู้ชมเพราะว่าไม้ล็อตเนี้ยนะฝ้ายปลูกไว้ค่อนข้างที่จะหลายเดือนแล้วนะคะ ก็เลยมันก็เลยจะเป็นแบบแต่มันไม่ค่อยโตมากแต่เห็นไหมคะมันสูงแต่ใบมันไม่ค่อยแบบว่า เยอะเท่าไหร่คือมันเป็นไม้ที่แบบว่า คือตู้มันไม่สนิทนะคะมันก็เลยจะแบบ แข็งแรงนะท่านผู้ชมอันนี้เพชรพันล้านนะคะเอาไปสามสิบบาท คือสำหรับตู้นี้เดี๋ยวฝ้ายให้พิเศษไปเลยเพราะว่า ฝ้ายจะใช้ตู้ในการปลูกเบบีใหม่นะคะ หงเหินเอาไปสามสิบบาทนะคะ เอ๊ะ อันนี้เจ้าจักรพรรดิลุ้นด่าง เอาไปสามสิบบาท นี่ก็ลุ้นด่างเอาไปสามสิบบาท หงสุวรรณเอาไปสามสิบบาทนะท่านผู้ชมหงสุวรรณนะคะ อ่าแล้วก็ เดี๋ยวไฟไล่สามสิบบาทให้ก่อนเนาะคือบางต้นเนี่ยมันใบมันไม่เยอะนะคะหงสุวรรณเนี่ยเอาไปสามสิบ สีปาดท่านผู้ชมสีปาดเอาไปสี่สิบนะสีปาดมีหลายต้นนะคะ อันนี้บอนแดงนะคะฝ้ายลืมชื่อถ้าท่านผู้ชมอยากได้ก็บอกน้องฝ้ายบอนแดงนะคะเอาไปสามสิบ มัคควานรังสรรค์ท่านผู้ชมเอาไปสี่สิบบาทนะ กุมภกันเอาไปสี่สิบนะคะ อ่าสอพิญญาท่านผู้ชมเอาไปห้าสิบเนาะ ม่วงมงคลเอาไปห้าสิบบาทนะคะ ไกลทองอันนี้ไกลทองเฉยๆนะคะไม่ใช่ไกลทองประเสริฐจะกัดแดงนะคะเอาไปห้าสิบ ต่อไปจะเป็นบอนแดงแต่ว่าเขาต้นเขาใหญ่แล้วก็ใบใบดุกนะท่านผู้ชม นี่ค่ะบอนแดงบอกน้องฝ้ายเอาบอนแดงนะคะต้นละห้าสิบท่านผู้ชม อันนี้ยักษ์ปักหลั่นนะคะเอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ป้ายสีชมพูนะคะยักษ์ปักหลั่นเนาะ อันนี้รัตนสินเอาไปห้าสิบบาทนะคะ เอกุมภกันไฟบอกไปเท่าไหร่สี่สิบเนาะ อันนี้เป็นเจ้าจักรพรรดิด่างท่านผู้ชมเจ้าจักรพรรดิด่าง พิเศษเลยละกันวันนี้นะท่านผู้ชม เมื่อกี้ลุ้นด่างเอาไปสามสิบใช่ไหม อ่าเจ้าจักรพรรดิด่างวันนี้เอาไปเจ็ดสิบนะคะ โอ้ยราคาพูดไปแล้วไฟก็จะงงๆไผ่หาพันวังท่านผู้ชมเอาไป เอาไปสี่สิบบาทโอ้ <laughs> เพชรเจ็ดสีด่างน้อยเอาไปห้าสิบนะคะ เจ้ากรุงอังวะไซส์นี้เอาไปห้าสิบมันจะมีไซส์หนึ่งที่เจ็ดสิบบาทเนาะ เอาแล้วไฟก็งงไปหมดแล้วกับราคา ขุนสีโคจคงนะคะเอาไปสี่สิบบาท <coughs> อันนี้นิลเสนเอาไปห้าสิบนะท่านผู้ชมนิลเสนห้าสิบหงสุวรรณจะอยู่ที่สามสิบเนาะ กวนอูกวนอูนะคะเอาไปสามสิบกุมภกันสี่สิบท่านผู้ชมอันนี้ส่วนใหญ่จะเป็น บอนที่แบบ กึ่งแบบคือตู้มันไม่สนิทนะคะมันจะเป็นกึ่งกึ่งนอกตู้นะคะ อันนี้ชายชนท่านผู้ชมใบยังไม่เยอะมากนะคะแต่ว่าป้ายแล้วนะคะ แบบนี้เอาไปกระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะทุกกระถางเลยนะคะชายชนเจ็ดสิบบาทนะมีหลายกระถางนะคะ หนึ่งสองสามสี่ จ้ะอ่าท่านผู้ชมใครสนใจนะคะชายชนวันนี้เอาไปกระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะ มาตู้นี้กันบ้างนะท่านผู้ชมตู้นี้นะคะจะมีบันดาลทรัพย์ บันดาลทรัพย์ไม้แยกหน่อเอาไปกระถางละหนึ่งร้อยนะคะนี่ค่ะ แบบนี้ บันดาลทรัพย์ไม้แยกหน่อเห็นไหมคะต้นอวบๆเลย ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะสีสวยๆเลยนะ โตเร็วนะคะท่านผู้ชมนี่ผีเสื้อสมุทรต้นละสามสิบ สามสิบนะคะมีหลายต้นเลยท่านผู้ชม ตู้นี้นะคะ มันเป็นกระหย่อมกระแหย่มนะไฟยังไม่ได้แยกเนาะท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นบอนสีแดงเนาะนี่ค่ะ นี่ผีเสื้อสมุทรนะคะสามสิบบาท เจ้าจักรพรรดิลุ้นด่างสามสิบบาทนะคะ ท่านผู้ชมสามสิบบาท เดี๋ยวไฟต้องไปกรอคลิปดูราคาอีกรอบหนึ่งเพราะไฟก็ลืม บอกไปก็ลืมไปนะคะ อันนี้จะเป็นเท้าลำไพแผงแดงเอาไป สามสิบนะคะสามสิบพิเศษนะท่านผู้ชมวันนี้เคลียร์ตู้นะ เออมนสวรรค์มีอยู่กี่ต้นเอง
ตู้นี้ก็มีมีมาสอง
ไม่ค่อยงามเท่าไหร่มีสองต้นได้มั้งท่านผู้ชม เอาไปต้นละสี่สิบบาทนะคะ มีอันนี้ด้วยท่านผู้ชมตะวันชิงภพ ตะวันชิงภพนะคะ เอาไปต้นละสี่สิบบาทนะคะตะวันชิงภพนะบอนใบสีน้ำตาลนะคะดุดุนะคะ เอาไปสามสิบบาทนะคะเอ้ยสี่สิบนี่ค่ะ สี่สิบบาทท่านผู้ชม อันนี้คือราคาแบบ โปรนะคะ มีต้นไหนอีกนิลเสนนิลเสนเอาไปห้าสิบ นิลเสนห้าสิบบาทนะคะนิลเสนเนาะบอนเก่านะคะสวยๆเลยนะคะ แล้วก็
นางกิรินีนู่น
นางกิรินีเทวีก็มีท่านผู้ชมต้นละสี่สิบเอาไปต้นละสี่สิบใครสนใจนะคะบอกฝ้ายนะเดี๋ยวฝ้ายดูให้นะคะ ท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้ฝ้ายพาไปจบคลิปกับบอนในตู้นะคะที่เขากำลังเหมือนอ๋อยังไม่จบเนาะยังมีอีกตู้หนึ่งแล้วฝ้ายก็จะพาไปดูต้นแม่พันธุ์นะคะ อันนี้ชินบัญชรท่านผู้ชมมีสามกระถางต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะเดี๋ยวเขาจะกัดสีตอนโตนะต้นละหนึ่งร้อยบาท อันนี้ <coughs> นายทองเหม็นนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทนะอันนี้เศรษฐีพันล้านนะคะเอาไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ หนึ่งร้อยบาท อันนี้นพเก้าด่าง ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะท่านผู้ชม อันนี้จะมีรัศมีเงินนะคะ เผื่อใครสนใจมีอยู่สามกระถางเอาไปร้อยห้าสิบนะคะ เอาไปร้อยห้าสิบนะคะท่านผู้ชม แล้วก็เอ่อ นู่นเดี๋ยวฝ้ายพาไปดูแม่พันธุ์นะท่านผู้ชม มีจังหวัดระยองด้วยนะร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบนะท่านผู้ชม อ่ะ อันนี้จะเป็นเพชรบ้านปทุมเนาะ ตั้งแม่ไว้นะคะเดี๋ยวไปดูตู้นู้นดีกว่าแม่พันธุ์เยอะนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมบางต้นก็ เริ่มโทรมนะคะก็คือเดี๋ยวจะผ่าพ้นหนาวไปนะคะ อันนี้คือเศรษฐีเงินล้านนะท่านผู้ชมไฟเอามาปลูกเป็นกอไว้นะคะอันนั้นปราสาททอง นี่เศรษฐีเงินล้านนะคะ โอ้อันนี้คือนารีบุรพาที่เราเอาหัวออกไปท่านผู้ชม ใบใหม่ออกมาจึ้งมันมากนะคะ เขาเป็นไม้จอมนะ นี่ค่ะ สวยจังเลยแล้วใบกลมๆอ้วนๆแปลกมากนะท่านผู้ชม แปลกจริงๆนะคะ โอ้ ใบน่ารักจังเลยค่ะ น่ารักมากโซคิวมากเลย นี่ค่ะ อนุอุสามณีนะคะ เดี๋ยวพ้นหนาวก็จะผ่านะคะ อ่านี่ อุ้ยเจ้าปอแก้วออกดอก เจ้าปอแก้วออกดอกท่านผู้ชม อ่า ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาละเดอร์ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม ตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปนะคะ ใครติดตามตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปนะคะ ขอเลขหนึ่งในคอมเมนต์หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ